เอายังมัน
เอาไล่งัวขึ้นภูนะครับ
โอ้ก่อนบ่ครับ
เอาบักลายาววันนี้เขาเอายาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าหาหนูก่อนนะถาก่อน อ้าว
เอาอันนี้บัดนี้นั่งสิไปส้มผู้ส้มไม่ไล่หัวฝูงบักใหญ่ผู้แม่ไปน้ำผู้ที่ไปน้ำกันไล่ฝูงเป็นหมู่ฉันจำซื้อได้คือไปข่าเมืองไทยไล่หัวควายไปหลายเป็นฝูงแหล่งดังโตจะตั้งมันเจ้าทุ่งเขือเอาไปให้เหลือเฟียบ่เอืดบนอยากคนเดินก่อนก็หาขันแม่นพอสูงวันคนที่สองแม่นฉันติดตามเขาป่าสามแม่นเขาสมชาทั้งเขโกสุมสี่สมบุญบ้านคุณพมมาหนองจีย้ายจากบ้านแดงสี่สามคำวันท่านเมื่อนี่เป็นในช่องใช้พวกมันยองงอพอดีเตรียมเสียเสียงเสียงว่าห้องรวมวิตนั่นแล้ววิตจากดอนปังไม่ใบกวงทงหน้าวิตจากโคกปังว่าเขาก็จะลงมองแล้วเห็นดอยสั้นสูงแวดว่าวังเห็นเราความดูกับตะวันเดือดรวยมาเมื่อไม่เวลาไกลสีแจ้งมาแล้วหุ่งจวงว่าแล้วม้วนล่างปากสีฟันว่าแล้วม้วนล่างปากสีฟันขนเอาของหลายอันต่างว่ามีพร้อมบักปวงล่างกันให้แม่นมันหน่อยคันหัวท่องกันให้แม่นเฉียนตางเฉียนตางเฉียนตางอย่างนั้นทางนี้เป็นสีทรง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 ของหัวข่อยยังบ้องไว้หักแสนได้มาฟาตีนวัว ฮือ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 มือไปใบลูกตัวมันลาตัวมันเหรียญออกนามาโกงลังดังมวนส่วนนั้นแหละพลังคิดหอดบานโกงลังนั่นก็เลยแม่นาเราดังฟังเสียงโกงก็เลยแม่นลังเฮาคันดังมากก็เลยแม่นอุดนิ้วนุ่งเน่ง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 เน่งนู่ทั้งนี้มันสีค่อยค่อยว่าค่อยค่อยลงฟังเสียงโกงน้องต้องพอทองมากะเล่งเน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 ่งแล้วลิกลิกลอกลอกแมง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 ไหลว่าเห็นนั้นกาบ่ได้กันไปพอที่มันกันนั้นดอกกันนานวลน่ะนานวลในเมไล่ไปหน้าพาสั้นเป็นละบะสั้นสั้นค่อยๆในก่อนพวงนี้บับ